ปัญหาอะไรวะ โอ้โห ไม่หมาโลกมันโหดจังอะ มันแบบทำไลฟ์กูดับเลยไปเลยนะ หมาโลกมันโหดจังอะ มันเป็นไม่ใช่เฮตีอะไรหามันเบรกเดอะฟุตบอลกูเนี่ยมันถึงนะ มันตีทะลุออกมานี่เลยตีทะลุ stream เลยไอ้เหี้ย stream กูดับเลยอ่ะ เด้งทั้งเด้งทั้ง stream เด้งทั้งเกมไอ้เหี้ยมันดับหมดเลยเมื่อกี้แต่มันโหดจังเลยอ่ะ โอ้ my ดิชิน เมื่อกี้นี้ผมจำไม่ผิดผมไม่ได้เปิด Sound the Star ทิ้งไว้มั้ง อ่ะผมมี Sound the Star จริงด้วย มีแค่ Smile Justitia อ่ะโอเค งั้นลองให้ Smile Justitia ก็ได้เรามี Smile อยู่ Smile เอ้า ตีมดับเหรอ เออไม่ดับใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ดิอันนี้ stream ใหม่แล้ว เนื้อโดนหมาต่อภาพตัดเลยใช่ ไม่สันไอตัวดิฟติ้งฟ็อกแม่งแบบดิฟสถิดิฟทีเดียวแม่งไอ้นี่กูไอ้นี่กูดับเลยเฮียไลท์กูระเบิดเลยเมื่อกี้ เป็นไงบ้างคุณกำลังกำลังลองระบบใหม่อีกรอบเมื่อกี้ผมลืมไปผมไม่ได้ใช้ mod Sound Star มันเลยไม่มีเอฟเฟกต์ ว่าว่าต่อแบบใด มันก็คนเฉยๆเมื่อกี้กูลืมไปว่าซูมใกล้ไปหมาหานี่มันจะทำมันจะทำอะไรตัวนี้หลุดไอ้เหี้ยหมอลำนี่เป็นผู้ที่แม่ง test mod มาทุกอันเลยมั้งเนี่ยแม่งเจอทุกปัญหาของ mod เนี่ย แม่งเจอทุกอย่างอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวรอบไพรอแล้วก็ดับใช่มันดับเพราะว่าเมื่อกี้เลยเดาอ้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 ากูซูมใกล้เกินไปเฮียละไอ้นี่เลยค่ะจุ๊บแล้วก็ดับไปเลย แบบไอ้เนี่ย stream แบบขึ้นตึ้ง crash กูตกใจเลยเมื่อกี้ เพลงไม่บีก็ยังเล่นอยู่ใช่เพลงยังเล่นอยู่นะปกติดีอันนี้ว่าจะเปิดไอ้ตัวนี้อยู่เลยไอ้ตัวเพลงอื่นนะแต่แม่งแบบอะไรวะเกมโรโบไม่ยอมให้กูไปเปลี่ยนเพลงเลยเนี่ยเวลากูเข้าแบบหน้า loading อะไรเงี้ยแม่งมันจะชอบหมุนตลอดเลย แบบหมุนในเมาส์กูเนี่ยหมุนเนี่ยตอนนี้ นึกกับศาสตร์ชั้นห้าเข้าไปเลยเฮียไม่รับภูมิรู้สึกนะเนี่ยสูญเสียความสัมผัสนะเฮีย นี่กูสลับจอเลยละ <laughs> ได้เวลาเปลี่ยนเพลงให้เด็กมันร้องไห้ละเอาเมาส์กูหายไปไหนเออ เอาเอาเมาส์กูหายเอา ไอ้เฮียเปิดเพลงให้เด็กร้องไห้เฮีย เปลี่ยนเพลงไม่ได้ด้วย no No มันไม่เปลี่ยนเพลงทำไม ไอตัว Google Chrome แข็งแหลกไป ขวนเจอโฆษณา ลบไปกี่ mod สี่ mod มั้งสาม mod เออสี่ mod หมดลบ mod อันหนึ่งมันอันหนึ่งเป็นแบบผู้บริสุทธิ์อีกสองอีกสามอันเป็นไอ้นี่อีกสามอันเป็นผู้ร้าย <laughs> เราได้สังหารผู้บริสุทธิ์ไปหนึ่งคน Time Ripper ไม่แน่ใจว่า Time Ripper จะเป็นหนึ่งในผู้ก่อการร้ายแล้วนะ อ่ะทีนี้ลองใหม่อีกรอบนะทีนี้ให้ Twilight นะ Twilight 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 กับ Smile นะผมลงไว้ตอนนี้ ที่มันเป็นของรีเมคนะทุกคนไอ้คุณลบไปละ เหลือ Twilight กับ Smile ให้เคนกับไซเป็นคนลองแล้วกัน เคนกับไซ สมาย สมายมันก็จะหล่อขึ้นหน่อยนะผมโหลด mod มา อ่ะ อ่ะหัวขึ้นอันนี้แล้วนะนี่หัวขึ้นสองตัวอย่างนี้นะ ไปไปข้างบนดูเดี๋ยวต้องเอาคนไปทำงานกับไอ้ไก่แต้ด้วยมันไฟมันไฟกูดับอีก เฮ้ยกระทิงหลุดมาพอดีเลยโอ้โหมันรู้ใจวะนี่ คนแรกเลย เอา ไม่ฟังคำสั่งกูอีกเอา มันอยู่ตรงนั้นไม่เห็นเหรอกระทิงอ่ะเออ เฮ้ยถือดาบแล้วทุกคนถือดาบวิ่งไปแล้ว นี่ตีได้แล้วเย้ เย้ ได้แล้ว โอเค ไอ้มอดนี่ใช้ได้ทุกคนโอเค นี่ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วโอเค อันนี้เพลงจากใครหรือเปล่ามาทีนี้เราไปเอา mod พวกรีเมคกลับขึ้นมาก่อน ไปเอา mod รีเมคกลับผมจำได้ผมโหลดทิ้งไว้อยู่นะอืมแบบเป็นมีไปอัพทิ้งไว้อยู่ yeah ถ้าเพลงมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเปิดเพลงอื่นใช่ไหม มีรู้สึก วี ไอ พี ที่เจอแบบ mod mod มาหาอ่า mod หาบักได้ งั้นกูให้รางวัลอะไรสักอย่างดีเนี่ย สิบ แอล โอ บี โอ้ยไม่มีความหมายตอนนี้ ไอ้โฟไอ้คิมแล้วก็ไอ้ตัวนั้นไอ้ฟอลแกสามตัวไอ้ผู้ร้ายใช่ทาริเปอร์ผู้บริสุทธิ์ ทาริเปอร์นี่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นนี่หรือเปล่ากูลบไปแล้ว ลบเร็วเกินไปทาริเปอร์ เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนนะอ่า backup mod เพิ่มก่อนเพราะว่าผมไม่อัพไว้อยู่แต่ว่า เดี๋ยวกันนะ นี่ดากโปโอเวอร์ดากโปเนี่ย mod เนี่ยอ่าเฮียโคตรเยอะเลย mod ที่ผม backup ทิ้งไว้โคตรเยอะ โอเค ขอ add local mod ก่อน Crimson Cobalt Scar เอามาใส่ก่อน แล้วก็อ่า Round and round we go holding on to pain driven by ego feeling untorn Sing our all version of the past that could you never know. How would I know? I must be the reason why you have the เว้ยเป็นท่อนสองนี่หว่าไอ้สัตว์ And the heart behind so tight once they broken love must be the reason why you will be living this life where you live the better life without me by your side. The message has already been sent. The part two of Violin. หนูตัวไหนเอาเพลงนี้ <laughs> วิธีทำให้เด็กร้องไห้อ่ะ เออมันน้ำมันค้าง เออ นี่ไง over over weapon silent orchestra เฮียเนี่ยเพลง Forsaken มาละ เพลง Forsaken มาละ Big Remake ผมลงทีละอันนะตอนนี้ผมอ่ามี backup ไว้หลายแต่ไม่เรียนกันนะ ผมค่อยๆเรียนหาเดี๋ยวนะหนึ่งนะอ่าเพอร์ซูโฟนอันนี้เราลงหรือยังนะ ลงไปแล้วปะไม่แน่ใจโซเลลามินลงไปแล้ว Solitude Southern Star ยังไม่ได้ลง Boya your mail setting sail at last full speed toward your heart full speed toward your heart I have enough I remember myself I have ว้าผมมีไอเดียวาดรูปใหม่ให้รูปผู้ต้องหาผูกจับตัวคิมโฟกผีเสื้อไฟแล้วก็ทาริปเปอร์ทาริปเปอร์ไม่เกี่ยว <laughs> ทาริปเปอร์ไม่เกี่ยวกูฆ่ามันเองแต่ว่ารูป impostor ไอ้เหี้ย impostor แล้วโหวตมั่วโดนไอ้โดนที่ตัวทาริปเปอร์ ทาริปเปอร์ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเมื่อกี้เฮ้เรากำลังเข้าเกมแล้วก่อนแป๊บนึงกำลังเปิดเกมลง mod เสร็จละยี่ one head blood I wanted black and white clear cut your evil predefine Your A will play defy ไม่จอดำอะครับแป๊บหนึ่งกูกำลังเปิดเกมใจเย็น My com is curiosity. My com is curiosity. I patient curiosity you and let God be free. เมื่อไหร่เกมมันจะเปิดแบบนี้นะ <laughs> ฮาริเปอร์ผู้โดนยักษ์ข้อหาใช่ <coughs> นี่ผู้พี่ผู้จัดการไม่รู้จักวิธี select all and delete ไม่งั้นเนี่ยเราจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม โชคดีนะมึงอะที่คุณคุณซากิบอกคุณซากิสอนผมแล้วนะรอบหน้าถ้ามีอะไรแบบนี้อีกถ้าถ้ารอบหน้ามีอะไรแบบนี้อีกนี่ผมอาจจะแบบเจอนี่เลย เสียงยุงจากไหนวะพี่ยุงพ่อมึงดิไอ้สัตว์ เสียงกูเนี่ยยุงหายเลยล่ะบอกกูเสียงยุงเนี่ยตัดตังค์นะเนี่ย เสียงยุงเฉย เดี๋ยวทางริปเปอร์ผู้โดนเหมารวมว่าคุณร่วมคุณนั้นอ่าคือคนผิดทั้งหมดไอแฮปไม่รู้ว่าขายข่าวไหม เอ่อ อันนี้มันเปิดเองนะอันนี้ มาฟังเลยก็ได้โซโลนานิสุนิสุชิเต ยูปีเสียชายนาย เสวายไม่ชิการาวายว่า นาย จะเตเต you saro you do it ima I stay strong you send you send I sky roy the same right sky roy the same อาโรเรรูโรโรโรกาเลโบ อ่าลิขสิทธิ์เต็มคอช่างแม่งเลยเฮียยูทูบไม่เคยให้ตังค์อยู่แล้ว ยูทูบไม่เคยให้ตังค์กูอยู่แล้ว ลิขสิทธิ์เต็มที่ไปเลยอืมให้เขาเคลมไปเลยลิขสิทธิ์อ่ะ กูให้ เต็มที่ เท่านึงนะผมจะสร้างคุณทักสั้นก่อนเราต้องสร้างใหม่นะตอนนี้ ทักสั้นเฮ้ยตัวเอ็นเด็กมาเลย ลิขสิทธิ์มีมาตั้งแต่เพลงฮีนะใช่มันมีตั้งแต่เพลงมีนี้แล้วแหละ กูไม่กลัวแล้วลิขสิทธิ์ เรียนกูไม่เคยให้ตังกู โอเค Discord เดี๋ยวขอสร้างตัวละครแต่ละคนก่อนนะ อารมณ์ดีอ่ะเราแบบสามารถแก้ mod ได้โดยไม่ต้องแบบไม่ต้องมีการสูญเสียเยอะ ทำให้ผมอารมณ์ดีสามารถแบบนั่งเล่นเกมต่อได้อย่างมีความสุข ยาโนโรมเดมเซมเบอร์ราเซกา มารุมจินเซมเบอ มาเรรูโอโรโรชาเลโบ เยี่ยมไหม copyright to claim nothing ใช่ เอ๊ต้องสร้างให้คุณทักสั้นก่อน นี่ไงเจอละคุณทักมิน ฮ่า แต่สุขาโนไมนี้ไอเตชวาโนรันรุเซมเบ ไอเตจัสกา โนโรยกูเซมเบ ไอสเต นายโมเซลเซมเบ มาเรรุโอโรโรสกาเลโบ นานา งาโอโรนา ริสมิสชิเตยูมิสโกชายนายยูมิสแต่สวายไม้เฮดาได้ไฟ นักร้องเสียงเพี้ยนหรือเสียงเพราะฮะอันนี้ เสียง เสียงเฟี้ยวไอ้เหี้ยพี่นุ้ยออกเหมือนกัน ลิขสิทธิ์มาตั้งแต่ stream ตอนแรกแล้วเว้ยใช่เนี่ย Fake It เนี่ย fake Fake It แล้วนี่มันขึ้นมาแต่เพลงที่กูฟังบ่อยๆแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็น playlist อะไรเนี่ยนี่อีกหน่อยนี่เพลงต่อไปนี่ก็เลมอนโอชินชิแล้วเนี่ย ต่อไปนี่ก็อาเมโนเอดาเฮชิมิไซอะไรเงี้ย อีกหน่อยจะเป็นเพลงอันนี้แล้วเนี่ย จะเป็นเพลงเคนชิแล้วเนี่ยต่อไปอ่ะฟังยามะแล้วกันกันดุ้ม อ่ะฟังกันดุ้มไป แล้วนี้มาไทยให้ผมไปร้องด้วยนะเว้ยจบอะไรเฮียกูร้องดีๆได้อยู่แต่เมื่อกี้กูร้องไอ้นี่ไงร้องกวนตีนไงฮะ
らしくない感情のお前が嫌いだ。つまらないものばかり
เดี๋ยวนะคุณทักคุณมินแปลกๆเลยนะทำไมมันน่ารักจัง ผมสีชมพูด้วยคุณทักคุณมินดูดิ
悲しい言い訳をして
วาซิโม
ヒロインを演じてる行くんだ。
ผมก็อยากทำ intro ให้กับไอ้นี่อยู่นะเว้ยไอตัวไลท์ไอตัวโรบอทเราอยู่นะเว้ย แต่ผมทำแอนิเมชันไม่เป็นไม่ใช่ทำแอนิเมชันไม่เป็นผมนั่งตัดผมคิดไอเดียไม่ออกว่าจะตัดยังไงและใส่เพลงไอ้พวกนี้เข้าไปตอนเปิด intro แต่ละแต่ละไลฟ์อะ หน้าแบบหน้าเบื่อโลกใช่ไหมคุณนักคุณมินจำได้ หน้าดูเบื่อโลกหน่อย อืม Can you read signal chat ไอเชนเห็นเขา copy post มาหลายครั้งแล้ว ถ้ามันจะติดลิขสิทธิ์มันก็ติดลิขสิทธิ์มาเป็นชาติแล้วอะเพราะไอ้หมอดำมันเป็นคนแบบนี้ไง ใช่ กูสนลิขสิทธิ์ด้วยเหรอวะ น่าเบื่อโลก หน้าเปลี่ยนไปทุกไลฟ์เลย หน้าเปลี่ยนไปทุกร่างนะคุณทักมิน ไม่ไม่ เอออย่างนี้แหละ ตาเศร้าไป หน้าเหมือนไอ้มีมไหมนั่นนะ <laughs> หน้าเหมือนมีมเลยเมื่อกี้ หน้าเหมือนไอ้ตัวมีมที่เราเคยดูประจำที่มันแบบอะไรวะ เดี๋ยวนะผมสีเทามันต้อง เทาจางๆอ๋อสามสิบสามสิบก็ได้มั้ง มันจำได้ จี พี ที สอนกูมาเฮีย สามสิบสามสิบ นี่ไงออกเทาๆหน่อย หน้ามันดูบุดไปคนนี้เลยวะ เนี่ยเตรียมตัวไปเรียนรู้วิธีการตัดต่ออืมสีผมนี่สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเลยใช่ไหมครับเนี่ยผู้จัดการไม่จำเป็นต้องไปสร้างตัวละครใหม่ให้ผม ไม่ต้องสร้างตัวละครใหม่สามารถเปลี่ยนได้ตลอด อันนี้ซาโดโกะได้ย้ายไปอยู่แผนกกลางนะเพราะว่าเป็นลูกไอ้นี่ต้องมาเป็นลูกมิคาเอลนะอันนี้ ไม่ต้องย้ายมาอยู่แผนกกลาง อ๋อโอ้คุณเกโดหัวคอกู เลขก็ติดมันติดทุกไลน์เลยเขาติดอยู่แล้ว ติดอยู่แล้วทุกไลน์ผมเหลืองตลอดเลยผมก็ไม่แคร์นะยูทูบบอกว่าอะไรวะไลฟ์ไลฟ์นี้ไม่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 เปิดให้หารายได้เหมือนกัน <laughs> แล้วคุณสนเหรอวะมันก็ไม่เคยได้เงินเออจากมันอ่ะยูทูบอะ ได้ปกติก็ได้จาก donate อย่างเดียว ใช่ปะอืมก็ได้จาก donate ก็ไม่เคยได้จากตรงอื่น อ่าชินจูโร่อยู่ชั้นล่างยูโรปัญญาตั้มอ่ะปัดต้มต้มต่อเลยกัน ต้มต้มต้ม กูเบื่อตั้งชื่อมันยาวๆมันวะ ต้มจบไหมเฮีย เฮ้ยเดี๋ยวนะเราจะทำอะไรกับผมแบบนี้ได้หรือเปล่า ดูดิ เพลงต่อไปของไนโก้หน่อยครับ จะเปิดไนโก้เหรอ ไม่เพลงน่าเปิดกว่าเยอะเลยข้างหน้าเนี่ย อีโบเดโบเดวาชินาย ฉันจะเป็นหนีอีกแล้ว ปัญญาตั้มมาโดนต้มใช่ต้มเรียบร้อยจบเลยต้มแค่นั้นแหละ ไปเราได้เวลาเอาไว้นี่คืออะไรเฮีย นี่เฮีย ถ้าให้เหมือนกับทุกวันเป็นตอนจบ ผมไม่เกลียดเลยนะกูพยายามหาสีชมพูให้มันอยู่ ไม่ต้องหาว่ากูหาได้ไงอันนี้เก้าสอง เก้าสองแล้วก็สองสามสามสองศูนย์สาม ชมพูตัวไหนวะขี้โมเฮีย
Roses are red. Guess though there's no use, my dear.
เฮียเพลิบัสนี่หว่าเออเพลิบัสอะไรเนี่ย ไม่รู้อะไรเลยเพลิบัสนะนี้
Electric sheep.
มึงไปหลอกเด็กลิบัสเด็กลิบัสเลยเชื่อปะพี่ว่าไง
The box.
คิดว่าเด็กมันจะเชื่อเปล่า
There is hope as long.
ไม่ทายอ่ะทดทดสอบว่าแบบเด็กเด็กช่องเราเนี่ยเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ Project Moon เยอะขนาดไหน อันนี้เป็นเพลงของเกมอะไรมันจะแบบแล้วเปิดตอนไหนอ่ะ ถ้าจะเอาให้ดีก็ชื่อเพลงด้วยอ่ะ ปากปากแมว เออปากมุ้ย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  มุ้ยอ่าเมื่อกี้นี่อืมเฮ้ยแต่มันหน้านี่ไปว่ะ นี่เฮีย แอล อาร์ The Anime E หนึ่ง แอล อาร์ The Anime ตอนที่หนึ่ง Library Library มีอนิเมะด้วยเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมิสเตอร์ควางนี่มันใครวะอันนี้มันมีชื่ออย่างนี้ในเกมด้วยเหรอ มิสเตอร์ควางเอ๊ะถูกอ่านไปด้วย ควางไงเนี่ย นี่คนไทยแน่นอนเลย Bro what the fuck เอเจนต์มีชื่อว่ามิสเตอร์ขึ้นหน้าด้วย แล้วก็มิโซะอยู่ชั้นล่างนะมิโซะอยู่ข้างบนไม่ได้แอสดี้อยู่ชั้นล่าง ลูน่าชั้นบนนะลูน่า ลูน่า let's go ลูน่าแล้วก็เป็นเอ่อลูน่าสิบเอ็ด ผมไม่อาบน้ำมาได้แล้วสินะได้ครับผมได้ละแค่นั้นละเล่นนั่งเล่นได้ปกติแล้วตอนนี้ แอล ไอ Ending Theme เนี่ย แล้วก็เพลงชื่อบทกวีของเครื่องจักรเนี่ยเพิ่ม of the Air Machine อันนี้ จำได้เนี่ยในตัวจำได้จำได้เนี่ยแฟนพันธุ์แท้ Project Moon เนี่ย <laughs> ตัวเองนั่งฟังเพลงนี้ตอนจบหอสมุดในขณะที่กำลังน้ำตาไหลกับความพีกเหรอ ก็นะ กูแม่งกูความพีกกำลังน้ำตาไหลกับพีกกูแม่งแบบว่ากำลังเพนจากว่าการการแบบดื้อตีไอ้นี่อยู่พยายามเล่นแหกกฎแหกตอนแหกกฎของมัน แหกแบบว่าแหกแบบเล่นแปลกๆของมันนี่
My wish.
เล่นประหลาดประหลาดพยายามชนะแบบอะไรนะเซน่ากับไอ้นี่ได้ได้แบบที่ประหลาดประหลาดเนี่ย โคตรน่าเสียดายตาปกติสี่สองหรอ เพื่อกล่าวจะไม่กล่าวถึงเฮเลขาที่ดีกว่าแองเจล่าหน่อยเหรอ มึงหมายถึง เอช จี พี ที เหรอ ไม่ น่ะ อ่าคิ้วสิบห้าเหรอ ไม่ใช่ตาสิบห้าแค่ใส่สำหรับแปลกๆเนี่ย เนี่ยจะไม่ฟาร์มแอปโนนะถ้าเราแอปโนตัวไหนมาเราต้องเอานะทุกคนอันเนี้ยเราจะไม่ฟาร์มหน้านี้เราจะไปพลาดไปฟาร์มต่อเนี่ยเราจะไปฟาร์มที่ชั้นอ่าอันนี้สวัสดิการต่อไม่สิสวัสเออสวัสดิการต่อสวัสดิการไม่ก็วินัยขึ้นกับไอ้นี่ คือการงอกซ้ายขวาเราจะงอกอันไหนก่อน อ่ะลูน่ามา อ่าไหนครับคุณหมอลำไหน ผมไม่เห็นแค่คุณมารีแล้วนี่ลองปิดออแมสเซจกัน ไหนวะขอทายอีกครั้งคุณหมอลำจะถึงห้าพัน sub แล้วจะมีการฉลองอะไรไหมขอคิดดูก่อนนะผม ว่าจะฉลองอะไรห้าพัน sub เหลือห้าสิบคนเหรอ ใช่ปะห้าสิบ sub ได้ปะ ห้าสิบกว่า sub ขอคิดดูก่อนนะผมยังคิดไม่ออกว่าอยากฉลองอะไรทุกคนอยากได้อะไรอะไรยังไงล่ะ ทุกคนอยากได้อะไรเอเมริสามาใส่ชุดมิกะเงี้ย เมย์มาใส่ชุดมิกะเยอะ ข้างหลังแม่งก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่งอ่ะ เนี่ย มาลองเดาเพลงอนิมอลดีกว่าเด็กมันดูอนิเมะเด็กเด็กหรือเปล่าดูอนิเมะแบบเขาแบบแบบตามหมอลำป่ะหมอลำชอบดูอนิเมะหลายอันนะทุกคน แต่ดูเก่าๆทั้งนั้นเลยแม่งเพิ่งมาดูอนิเมะยุคนี้ก็ตอนที่มึงพากูดูเดดจินเมอร์ช็อปไมชีนี่แหละ อยากได้เพลงชาติไทยเต็มเพลงโอ้โหเพลงชาติไทย มันจะชาติไทยใช่ปะ มีไหมเนี่ยเออมีด้วยเว้ย ตัดต่อด้วยค่ะตัดต่อด้วยคายมาสเตอร์ กูดูเลยเฮีย มันก็เลยไม่ต้องถึงห้ามาซับหรอก ศาสตร์ลาวตั้งแต่ใดมาเราถูกทวนนาสู้สู้สุดใจ ห่วมแหงห่วมจิตห่วมใจประวัติการเป็นกำลังเดียว เด็ดเดี่ยวพร้อมกันก้าวหน้า บูชาสู่เกียรติของเราสมเสยใส่สิทธิ์เป็นเจ้าสโตส่วนเผ่าสาเมอพากัน บ่ให้พวกจากาพัดและพวกขายศาสตร์เข้ามารบกวน และทางมวลสู่เอกราชอิสระภาพของชาติลาวไว้ ตัดสินใจสู้สิ่งเอาใส่มาศาสตร์ก้าวไปสู่ความวัฒนา โอ้ โอ้จะตาย จะตายเพราะความรักชาติโอ้ จะตายเพราะความรักชาติพระเจ้า แม่งตัวละครตัวนี้กำลังจะถูกสร้างเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอ่าเรื่องนะ เรื่องคุณแฟนคุณวินเทอร์โอ้ยวินเทอร์เจอนี่ด้วยผมผมร้องเพลงชาติตอนกำลังสร้างคุณตัวคุณวินเทอร์เนี่ยเอาเหี้ยแม่งเอาไปชื่อกันไปอย่างกัน วินเทอร์กับถูกสร้างในขณะที่กูกำลังร้องเพลงชาติเนี่ยทุกคน นี่อยู่นะทำเป็นเล่นเฮียเพลงมันสนุกจะตายทุกคนเพลงชาติเราเฮ้ยมีเพลงนึงเดี๋ยวผมร้องอีกเพลงนึงให้ฟังเพลงเราอ่ะมีเพลงนี้ผมชอบมากบุญคุณพักทุกคน บุญคุณพักเห็นหมอลำแบบเป็นอย่างเงี้ยหมอลำแบบรักรักชาตินะเว้ยเฮีย <laughs> อ้าวนึกว่าเพลงภาษาลาวร้องเพลงอะอะไรวะนะร้องอ่าเพลงชาติลาวร้องภาษาลาวแล้ว